เราจะรู้เองอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปตรวจสอบถ้าตรวจสอบอยู่ก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นเพราะฉะนั้นถ้ายังมีความสงสัยอยู่ว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นตัดทิ้งได้เลยว่าเราไม่เป็น เพราะว่าโสดาบันจะสิ้นคำว่าสงสัยไปหมดแล้วมันจะไม่ลังเลอะไรเลยมันเป็นก็คือเป็น มันเป็นโดยกระแสของ สังโยชน์มันดาบมันขาดมันตัดออกจากกันไปดังนั้นกระแสของอริยบุคคลเนี่ย เวลาเป็นแล้วเนี่ยไม่ต้องมานั่งสงสัยไม่ต้องเช็คด้วยซ้ำไปว่าเอ้ยกิเลสมีไม่มีใครยังเช็คอยู่นี่ก็แสดงว่าตัวเองยังไม่ได้เป็น มันเข้าใจง่ายๆแค่นี้เลยเพราะนั้นเวลาคนเป็นอริยบุคคลแล้วเขาจะหยั่งลงมั่นเลยชัดเจน เหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างบ่อยๆว่าเวลามันปวดท้องอ่ะเราต้องมานั่งเช็คไหมว่ามันปวดจริงหรือไม่จริงเวลาเราปวดหัวอย่างเงี้ยมันต้องมานั่งเช็คไหมว่าปวดจริงหรือไม่จริงมันปวดจริงๆนะเวลาปวดฉี่อย่างเงี้ยต้องเช็คกูปวดฉี่เปล่าวะไม่แน่ใจ มันไม่ต้องเช็คถูกต้องป่ะเพราะอะไรมันรู้เดี๋ยวนั้นแล้วว่าปวดฉี่ถูกต้องไหมไม่ต้องมานั่ง checklist ทีละข้อว่าเป็นหรือไม่เป็นมันไม่ได้เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าต้องมานั่ง checklist ทีละอันทีละอันว่าเราเป็นหรือไม่เป็นว่าไม่ต้องมานั่งตรวจสุขภาพร่างกายไม่ต้องไปเข้าอุโมงค์ไม่ต้องไปเจาะเลือดเพื่อตรวจว่าเราเป็นหรือไม่เป็นอันนี้มันรู้ได้เลยมันไม่ได้หลบซ่อนมันเป็นของที่ประกาศจ้าขึ้นมาแก่ใจ เพราะนั้นความเป็นภูมิธรรมของความเป็นอริยบุคคลเนี่ยเวลามันจ้ามันจ้าขึ้นแก่ใจเลยเวลามันเห็นมันเห็นชัดแจ้งแก่ใจเลยมันรู้ชัดเลยว่าเนี่ยสังโยชน์มันดับไปแล้วสังโยชน์มันสิ้นแล้ว ความเป็นภูมิธรรมของอริยบุคคลได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วความเป็นโสดาบันได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วเนี่ยเหรอที่เรามองเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนของเราที่เราเห็นว่าสักกายทิฏฐินี้ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเราที่เราหมดสิ้นความลังเลสงสัยเป็นอย่างนี้เหรอที่เราหยั่งลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นอย่างนี้เหรอที่เรามีความไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยในศีล5ข้อที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เป็นศีลที่พึงพอใจต่อพระอริยบุคคลหรือพระอริยเจ้าทั้งหลายอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอมันเห็นชัดเจนหมดทุกตัวไม่มีตัวไหนไม่ชัดเลยมันจ้าขึ้นมาหมดมันชัดขึ้นมาหมดแจ้งแก่ใจเพราะนั้นเนี่ยเรียกว่ามันเห็นเพราะนั้นถ้าเห็นแล้วก็ไม่มีต้องมานั่งสงสัยกาน้ำชาเป็นยังไงรูปร่างหน้าตามีหูจับ มีร้อยหวาย มีฝาทำแบบนี้มีกามีหัวมีตัวมีสีสีอะไรปะปนบ้าง ถ้าพูดมาเราก็ยังลังเลสงสัยว่าใช่เหรอจริงเหรอเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอใช่กาใบนั้นไหมนะไม่ใช่ใช่กาใบนี้ไหมนะไม่ใช่เพราะอะไรยังไม่เห็นกาใบจริงพอเวลาเอาจาใบจริงมาวางปึ้ง พอเวลาเราเห็นปุ๊บเราเห็นว่าเป็นกาใบจริงๆแล้วเห็นแล้วเวลายืนชี้ใช่กาใบนี้ไหมใช่นี่แหละถูกต้องเลยกาใบนี้มันจึงไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรแค่เห็นก็รู้เลยว่าใช่เพราะเห็นมาแล้วว่ากาเป็นใบนี้ เพราะนั้นมันจึงไม่มีความลังเลสงสัยไม่มีความหวั่นไหวต่อสิ่งใดเพราะมันเห็นมาแล้วว่าเป็นเช่นนี้เองเมื่อมันเห็นเช่นนี้แล้วมันไม่มีทางไปเห็นเป็นอย่างอื่นอันนี้กาไหม เอ๊ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าวะอันนี้กาไหม ไม่แน่ใจว่ะชัวร์เปล่าวะอันนี้กาไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า เนี่ยเรียกว่า ลังเลสงสัย มันไม่ชัวร์แต่โสดาบันอันนี้กาไหมอันนี้กาไหมอันไหนคือกาอันนี้ หยิบเลยชัดเจนไม่มีขอคิดแป๊บหนึ่งนะไม่มีโสดาบันไม่มีอาการนี้คนที่หยั่งลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวอันไหนกาผัวเลยด้วยความมั่นใจเพราะเขาเห็นแล้วรู้แล้วชัดแจ้งแล้วว่านี่คือกา นี่คือลักษณะของการหยั่งลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหว